สับ
เอาครับแลกกันหมัดหมัด
เอาอาลีจูเนียอะไรประมาณนั้น
อืม
โอ้ย
โอเวทใหญ่ๆครับ ดูครับใส่กันอาจจะหล่น้ได้ครับ
โอ ยโอ้ยนักชกจากประเทศจีนเดี๋ยวพูดชื่อให้ฟังกันใหม่จานเสียวฮาวครับใช่ไหม
เอา อาลีตั้งศอกอีกทีครับ
โอ้โห แม่อาลีนี่มีสุดครับ
เอาศอกครับ
โอ้ยเดินตามทรงครับแต่ว่ายังคำเป้ายังไม่เป็นชิ้นเป็นเอาโดนตุ้ยท้องเข้าไปตัวงอหรือเปล่าสวนซ้าย
ศอก เอาอย่าครับอย่านิ่ง
ตรงสับ
เอาครับแลกกันหมัดหมัด
เอาเอาบวกแล้วมีเอาดูนอนไม่นอนเสียบ เสียบ เอาเอาจานอาจารย์อาจารย์ปากแตกเลือดไหลแล้ว อาจารย์อาจา
โอ้ โอ้
รย์อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อืมเอาครับ
โอ้
ขยับเตะซ้าย
หรืออาจจะไม่ต้องหาวหลับไปเลยทีเดียว
จะเร่งมากก็ไม่ได้ครับ เลี้ยวแรงโดนครับจานเซี่ยวหาวเตะคืนบวก ลื่นล้มไปเอง
โดนต่อยลุดต่อยล้มดูแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรเลยนะ
เออเอาครับ ลื่นกัน
นะ นี่ไงกระโดดเข่าลอยสองชั้นเจ้าเสือใหญ่ก็มาเอา
เออเอาสิเอาสิ
เอาบวกบวกเอาโอนไปเอ็นมาอาจารย์อาจารย์อย่าทำแบบนั้นอาจารย์อาจารย์ยังไงนี่สู้ได้อาจารย์โอ้โหดูโดนคีบโดนคีบคีบมาเสียบ ถอดหัวก่อนดิแช
ครับ
ดูดิยังไงจางเสือหาวเอามาสิมาสิเอา เดินเข้ามาต้องเออนั่นแหละเอาเอายังไง